อันนี้ผมเคยดูแล้ว ผมไม่ spoil แต่จะมีอะไรประมาณนี้นะ แค่นี้พอแค่นี้อาจจะเป็นผีเสื้อ มันจะมีปรสิตชนิดหนึ่งนะครับที่เข้าไปควบคุมสมองแมลงได้ หลายอย่างเลยแหละ ปรสิตบางชนิดเข้าไปคุม สมองหอยทากได้นะครับทำให้ตาหอยทากโปน แล้วก็ปีนไปบนต้นไม้สูงๆ พอตามันโปนปั๊บก็ล่อให้นกมากิน พอกินหอยทากเสร็จปั๊บนกก็จะไปขี้เป็นไข่ปรสิตแล้วหอยทากก็ไปแดกไข่ปรสิตอีกที กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผมชีวาสแล้วก็ รู้ว่าตัดต่อแต่ก็ขนลุกอยู่ดีนะครับความจริง วันนี้ผมเตรียมไว้ตั้งหลายเรื่องนะครับ มีตั้ง อินโดล่าท้าผีนะครับกับคลิปผีญี่ปุ่น อีกอันหนึงก็คือLight Are Off ซึ่งดูยังไงก็ตัดต่อนะครับแต่ ก็ดูเหมือนว่าจะขนลุกนะครับ แต่ตามที่สัญญากันไว้วันนี้ก็คือStrange Gate Video Online นะครับ โอเค จะเป็นยังไง ไป เอาไหนๆก็เอ้ยโอ้ยตกใจเสียงมา
Is that?
อะไรวะเนี่ย
What the f was that?
ตะกี้ผมเห็นเหมือนลูกตานะ
Bro, what was that?
ยังอยู่คลิปเดิมอยู่ เทอร่าฟอร์มมา
Seguir, marica, no
เฮ้ยอันนี้ขนลุกว่ะ เฮ้ยอันนี้ขนลุกอันนี้ขนลุก อะไรอีกล่ะนั่นนะ
No hay nada acá abajo.
อะไรอ่ะผมดูไม่ออกผมมองไม่ออกเลย
Yo vi.
ไม่น่าจะใช่นะ โอเค เฮ้ยอันนี้ขนลุกจริง อันนี้หนังไก่ขึ้นจริง
Mom!
แม่ เออ เดี๋ยวมันละเอียดได้กว่านี้ไหมเนี่ย โอเค แม่แกอยู่นี่แหละ เธอต้องการความช่วยเหลือมาสิ ใกล้ๆ รู้ว่าตัดต่อแต่คนก็ลุกอยู่ดี โอเค มันต้องมีอะไรโผล่ ไม่ใช่ เสียงเหมือนอีลาตีมันร้องไห้อะเพราะ อันนี้ผมเคยดูแล้ว ผมไม่ spoil แต่จะมีอะไรประมาณนี้นะ แค่นี้พอแค่นี้อาจจะเป็นผีเสื้อ เฮ้ยคลิปเต็มซะด้วยผมไม่เคยดูคลิปเต็มนี่ไง โอ้ยน้ำตาไหลวะน้ำตาเล็ด เฮ้ยขนลุกขนลุกจริง หนังไก่ขึ้น ถึงจะเคยดูแล้วนะครับแต่ก็ หนังไก่ขึ้นโอ้ my god โอเคไม่น่าจะมีอะไร อันไหนที่ผมเคยดูแล้วแล้วผมจำไม่ได้ผมขออภัยด้วยนะครับผม มันจำไม่ได้จริงๆแต่ไออันตะเกียบอกเลยว่าเคยดูแล้ว คือกักคือกักคือกัก อันนี้ตาม step นะครับตาม step พูดไม่ชัดแล้วกู โอ้ยขนลุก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 ได้อยู่ได้อยู่เดี๋ยว กำลังจะบอกว่ารอดูตอนผมประมวลนะครับ เองบิดประตูได้ บิดจากข้างนอกด้วย แล้วทำไมเองไม่บิดไอ้ประตูบานนี้เปิด ให้เปิดแม่งสองบานไปเลยโอเคอันนี้น่าจะแถวเอเชีย
Caralho, bicho, que que é isso, mano?
อันนี้ไปเยอะนะไปเยอะมากนะครับมีเยอะมาก
Cuidado, mano. Que que é isso, mano? Mano, não tem nada.
ถ้าจะไม่ผิดนะ ครับรู้สึกว่าจะเป็นทีมตำรวจนะครับเข้าไปบุก
Caralho, mano. Que que é isso, bicho?
ดูแล้วประตูมันก็ปิดเปิดเอง
Caralho, mano.
โอเคตำรวจก็วิ่งนะ ครับแบบนี้
Caralho, mano. Que que é isso?
อันนี้ยิ่งไม่เคยดูใหญ่เลย มือเอามือ โอเคเราอยู่แล้วไอ้อันนี้ได้อันนี้ขนลุกอยู่
Skip this shit. Listen to it. Listen to that pedaling. Jesus. I mean, this is my whole closet right here.
อันนี้ตู้เสื้อผ้าผม
This is my kitchen.
มีครัวอยู่ตรงนี้ ยังไงเนี่ย ออกไปแนวไลท์อาร์ออฟแล้วนะครับแบบนี้ อันนี้ของจริงชัวร์อยู่แล้ว แค่เล่นกับ phobia นะครับเล่นกับ phobia คน
Eat a 2-week-old unrefrigerated pie.
โอ้ โอเค phobia อีกแล้วอันนี้ก็ phobia น่าจะเป็นงู phobia นะ งูมันปีนต้นไม้นะครับ ถามว่าแปลกไหมไม่แปลกนะแต่ ถ้าถามว่ามันหาดูได้ง่ายๆไหมไม่หาดูได้ยากนี่ครับ ไอ้ตะกี้อะไรก่อนโอเคเรื่องแมงเอาไว้ก่อนนะครับเดี๋ยว ตะกี้มันคืออะไรมันมีอะไรอ๋อ เหมือนเสามันหัก โอ เคผมเห็นละมันโยก ไอ้แมลงตัวนี้น่าจะ มันจะมีปรสิตชนิดหนึ่งนะครับที่เข้าไปควบคุมสมองแมลงได้ หลายอย่างเลยแหละปรสิตบางชนิดเข้าไปคุม สมองหอยทากได้นะครับทำให้ตาหอยทากโปนแล้วก็ปีนไปบนต้นไม้สูงๆ พอตามันโปนปั๊บก็ล่อให้นกมากิน พอกินหอยทากเสร็จปั๊บนกก็จะไปขี้เป็นไข่ปรสิตแล้วหอยทากก็ไปแดกไข่ปรสิตอีกที วัฏจักรวงเวียนครับส่วนอันนี้ก็น่าจะคล้ายๆไอ้พวกว่านจักจั่น ก็คือตายแล้วล่ะ แต่สมองยังสั่งการอยู่ ซึ่งก็ยังขยับได้แค่ช่วงที่มีกล้ามเนื้อส่วนด้านหลังนะครับก็ขาด้านหลังขยับ ให้กูอธิบายให้เสร็จไม่ได้เหรอ โอเคมีอะไรติดไฟนะครับมันผ่าต้นไม้
I think the ghost is back.
โอเคครอบครัวเดิม ครอบครัวนี้ออกบ่อยมากรู้ว่าตัดต่อแต่ก็ขนลุกอยู่ดีเนี่ย รู้ว่าจัดฉากนะครับอันนี้ก็คนชัดๆ นะครับ บางครั้งบางเวลาลูกผมก็เดินท่านี้ แล้วก็ยิงฟันใส่ตอนตีสอง อันนี้ ก็ สติงเลย์ปกติหรือเปล่าปลากระเบนปกติ แค่สีมันแปลก ผมคิดว่างั้นนะ มีเหาฉลามอีกต่างหาก เอาแล้วโฟเบียทะเล ห่างไกลจากชายหาดมากนะครับ จากฝั่ง แล้วก็ได้ยินเสียงปลาวาฬ ไม่เห็นตัวโอ้ โอ้ เอ้ย อันนี้ผมอธิบายลำบากแฮะ ผมอาจจะเคยเห็นกบ ที่โดน ไปแล้วนะครับแต่มันก็ดิ้นได้ ในกรณีนี้มันเกิดขึ้นกับปลาด้วยหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้ ตะกี้มันหลอนตรงที่ตามันสะท้อนแสง หลังๆเริ่มไม่ใช่แล้วนะครับ โอเคอันนี้ผมเคยดู แล้วทำไมต้องยืนถ่ายด้วยปิดพัดลมก่อน สุดท้ายมันก็จะ ใช่มันจะเป็นอย่างนั้น <laughs> มา light off แล้วนะครับแบบนี้แต่อันนี้น่าจะจัดฉากโอเค ใส่ปลอกคอให้แมว เช็ค description now โอเค Twitter 3 อันอ๋อแต่อันเดียวกันหมดนะครับ ถ้าใครติดตามแล้วก็จะ อย่าลืมเข้าไปเช็คนะครับ ที่ผมหยุดเพราะอะไรเพราะผมเห็น Roblox เหรอ โอ้ my god โอเคก็สมควรเก็บเวลาแล้วนะครับ ผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ขอบคุณผู้ชมด้วยนะครับ ที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมาก แล้วเจอกันใหม่part หน้า bye สวัสดีครับเจ เดี๋ยว end credit มีอะไรอีกหรือเปล่า โอเค ไม่มีจำ Best of Strength Video Online 50 นาที ตาย ผมนั่งดูนี่ตาย <laughs> เออ